สวัสดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel
อืม
พี่ยวนพามาเฮ็ดหยัง
พอดีน้องมางมหอยมือนี่
<laughs>
หอยไปพัดกันเขาเลี้ยงกัน
หาหอยพี่น้อง
หาหอยกาบหอย
มื้อนี้บ่ได้บ่ได้ขัวได้มื้อนี้
เล่น นี่พี่น้อง
หาในน้ำ
เอามาลุ้นน้ำกัน
<laughs> พี่น้องสิพาเบิ่งปูแล้วกางมอง
โอ้
กางมองหรืออะไรปัดสะทง
โห เพื่อนเห็น
อ่าพ่อใหญ่อ้วนตะเลือดลงไปแล้ว เอ้อแนมเห็นปูบ่พี่น้อง ปุ่นลอยน้ำไปปุ่น ไปซื้อนี่
หอยพัดกันนะอยากกินผัดหอยกันอ้วก
โอ้
น้ำคือเย็นแท้เฮ้ย
โหตื่นเบิดโอ้
ปาดนะ
ฮะ
นี่
เอออยากได้แบบนี้เออนี่แบบนี้
ครับ
เอิ้นหอยกาบมันวะ
อืม
เออ
ว้าเย็นเถอะวะน้ำ
<laughs> เย็นอีหยังฮ้อนกระด้อ
เอ้ย
มันอยู่น้ำฟังบ่
อืมก็อยู่จังซี่
โอ้ นี่หอยแบบนี้ไม่ค่อยเนื้อหลาย
หลายอยู่มันแบบมันหยาบ
เอามันเหนียวเราก็ไปหั่นเอาตัวเนาะ หั่นครึ่งหั่นครึ่ง ปูปูกลางมองปลาสะทงบ่ มองห่างเอาปลาขาวอั่นบ่ ได้ละบ่หรือหากะกลาง โอ้ กลางไว้บ่หรือกลางละยาม มื้อเช้ายังมายาม เขาบ่มาลักมองบ่ เหยาะไผสนิตะวัน
เยอะหนวม
กินกินหอยทั้งโคกเบื่อแล้วพี่น้องมากินหอยในน้ำบัด ใส่ จกเอาในขี้ตมบ่ยะนี่
อืมมันก็ซักมันขี้ตม
เลิกบ่นั่น
นี่นะเพียงนี่
เอ้ย เอาตีนคีบเอาบ่
อืม
<laughs> เจ้าคือบ่มุดซั้น
อู้หนาว
หนาว
เป็นหยัง หอยจูบก็มีเลย
ฮะ หอยจูบบ่เอาดอกมันสิเน่า บ่ได้ บ่ทันได้กินตอนนี้ มันเก็บบ่ได้คือหอยขัวเดะ แม่อุ๋ยลงมานั่งตะฝั่ง พู้น ปีนลงมาแต่พู้น ทางถนน ไหลลงน้ำซะแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงแลง ปู่ก็กางมอง ป๊าด มองคือยาวแท้ปู่ เคลียร์เคลียร์แล้วก็เอาหนีบขึ้นมา เบิ่งปู กางมอง
อุ้ยมันห่าง
มันห่างห่างว่าซั่นปู่ ฮะ พู้นงุ้มขึ้นไปเทิงพู้นเพิ่นซั่นปู่ว่า พี่น้องได้เอาได้เอามองนี่
ใส่ดอก
เอ้า น้ำเลิกบ่คือบ่ขี่แกลลอนมา
โอ้ย
ขี่แกลลอนก็อั่นบ่เห็นหอย
มันงุ้มหอยมันเมื่อกี้กี่ร่อน
<laughs> งมหอยขี่แกลลอนติ พู้นปู่ไปแล้วพู้น หาอยากหากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชีวิตประจำวัน อยู่จั่งซี้ล่ะ นาติดเซ บ่มีกับข้าวก็ข้ามลงมาเซ หาปูหาปลา หาหยังมาปลูกดีเนาะพี่น้อง น้ำใกล้ใกล้เซดูด แต่มันบ่มีไฟก็ต้องใช้เครื่องอันนี้ หาหยังมาปลูกดี ถิ้มเอา ถิ้มเอา เอาผัดจักจานหนึ่งก็พอเด้อ บ่เอา บ่ต้องเอาหลายดอก เอาไปผัดใส่ อั่น ใบโหระพาเนาะ
หือ
ถูกแล้วบ่ปู่ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่มันกำลังลงอีก คนก็มาบ่ขาดเนาะ เจ้าก็มาหาอยากหากิน
ฮะ
เออ แบบนี้แหละ
ไม่ไง
เออ หอยอันนี้แหละ มันเหนียวเราก็ไปหั่นเอา ให้เบิ่งบรรยากาศ ตัวนี้คือหนทางนี่คือถนน ถนนตรงนี้จะกั้นระหว่างไร่นากับเซพี่น้อง อันนี้ไร่นาแม่อุ๋ย ฝั่ง ยามน้ำมา มันล้น ล้นเซขึ้นมาบัดก็มาท่วมนา ใกล้ๆพี่น้อง แม่อุ๋ยปีนลงมาเดะนี่ ปีนลงมานั่ง พู้นปีนลงมาแต่ทางพู้น ได้หลายแล้วบ่
อืม อืมเนาะ
เออ ได้จานหนึ่งแล้วตัวนั้น
ไม่กันจะคือ
หอยกาบ หอยข้าวต้ม หอยอิหยังแหละ
นี่ นี่มันสองแบบเลย
เออ หอยเล็บม้าบ่
หอยเล็บม้า เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยบ่เอา
น้อยน้อยมันบ่มีเนื้อ เจ้ามาหาหางหนูพี่น้อง หางหนู ดักหนู เสียงมอไซค์
หอยหนู
ฮะ เขาเจ้ามาหาอ่อยหนูพี่น้อง อีอ้วนอยู่ในน้ำ
ไปหลายเอาไปพัดหัน
เออ บ่เอาหลาย เอาจานหนึ่งก็พอแล้วตัวอ้วน
จะไปพ่อผัด
เอาไปหลายแล้วมันก็แซ่บ
<laughs> มันต้องกินน้อยน้อย
อยาก อยากกับมาพัดอีก
อืมคืออยู่
เออ
โอ้
นี่แถวนี้มันผมมีอยู่แถวนี้
อืมมันเป็นบ่ดินทรายเนาะมันบ่มักดินทราย
งูมันเล่นใต้ไปเลยไอ้หอยมัน มากินแกน
ได้ตัวเดียวนี่บ่ปู่
ตัวนึงมันหลุด ตำยังเยอะก็ยกขึ้นอยู่แล้วนี่มันหลุดที่ซ้ำ
อืมสวบดีเลย
โอ้ ได้หลายแล้วเดะ แนมเห็นน่ะ เซหน่วยนี้เป็นเซบก เซบกมาจากจังหวัดอำนาจ ฝั่งพุ่นเป็นอำนาจ ฝั่งนี้เป็นอุบล บ้านแม่อุ๋ยอยู่อุบลเด้อจ้า อยู่อำเภอม่วงสามสิบจ้า ขึ้นมาล่ะพี่น้อง <laughs> หนาวอ่ะหวาน
เอาละ
<laughs> เดี๋ยวพาไปเบิง พาไปเบิงหอย อาด อู้กินบ่เบิดดอกเนาะ
ผัดจานหนึ่งพอดี
ไปแกะเอาเนื้อมันออกนะพี่น้อง แล้วก็มาผัด โอ้ย ผูกเสือกยาวโพด ปูแล้วไหปลาเมื่อปิ้ง ตายแล้ว เอาลงในหันละเดี๋ยวอุ้มเอง พี่เอาลงไปไปให้หน้าก่อนไป ไปเมื่อเทียงบ้านพี่น้อง นี่เทียงเฮาอยู่ซืน
ไปเมื่อพี่น้อง
ไป
แล้วแรงหมดแรง
เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยว ได้อาหารแรงแล้ว
ต้ม ผัดจานหนึ่งพอดี
อู้เมื่อเที่ยง
ถือไปถือเอา
ไป คลิปหน้าพ้อกันไหมจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง